กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ ปะติดของมีคม สวัสดีค่ะ ผู้ปกครองและเด็กๆทุกคน วันนี้นะคะก็มาพบกับคุณครูแป้งอีกเช่นเคย กับหน่วยปลอดภัยไว้ก่อน วันนี้นะคะคุณครูแป้งก็มีกิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์สนุกๆมาให้เด็กๆได้ทำกัน เป็นกิจกรรมปะติดภาพค่ะ เด็กๆอยากทราบไหมคะว่าวันนี้คุณครูแป้งจะให้เด็กๆมาปะติดภาพเป็นรูปอะไร วันนี้นะคะคุณครูแป้งจะให้เด็กๆมาปะติดภาพของมีคมค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วเราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลย อุปกรณ์ของเรานะคะก็จะมีกระดาษ เอ สี่ กระดาษสี สีเทียน แล้วก็กาวค่ะ เมื่ออุปกรณ์พร้อมแล้ว เราไปเริ่มทำกิจกรรมกันเลย ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เด็กๆหยิบสีเทียนขึ้นมา จากนั้นนำมาวาดภาพของมีคมที่มีอยู่ภายในบ้านของเด็กๆได้เลยนะคะ เมื่อได้ภาพตามที่ต้องการแล้วนะคะ ให้เด็กๆหยิบกระดาษสีขึ้นมา จากนั้นนำมาฉีกเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วนำกาวทาลงบนภาพที่เด็กๆได้วาดไว้ จากนั้นนำกระดาษสีที่ฉีกมาปะติดลงบนภาพให้สวยงามตามจินตนาการได้เลยค่ะ เมื่อเด็กๆสร้างสรรค์ผลงานเสร็จแล้ว รบกวนผู้ปกครองถ่ายภาพหรืออัดคลิปวิดีโอ เพื่อมาบอกเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับผลงานของเด็กๆให้คุณครูฟังด้วยนะคะ เพื่อเป็นการฝึกพัฒนาทักษะทางด้านภาษาให้กับเด็กค่ะ